เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะกลับมาพบกับ BETA Tricker กันอีกครั้งในเกม Pokemon Go นั่นเองนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pokemon Go News Update กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะรายการที่จะอัปเดตข่าวสารน่าสนใจในเกม Pokemon Go นั่นเองนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะฮะก็แน่นอนว่าเป็นข่าวที่กำลังได้รับความสนใจจากเทรนเนอร์ทั่วโลกกันมากที่สุดในตอนนี้นะครับผมก็เป็นข่าวที่ล่าสุดนะฮะทาง Niantic Lab นะครับได้ออกมาประกาศเกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่นะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสำคัญแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับตัวเกม Pokemon Go กันนะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะฮะได้น้ำได้เนื้อกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือการปรับสมดุลค่า Max cp หรือว่า combat power ที่ Level สี่สิบ ของโปเกมอนเจนที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าการปรับเพิ่มหรือว่าลดความเก่งกาจของโปเกมอนแต่ละตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับบางคนนะฮะเปิดเกมขึ้นมานะครับก็ตกใจกันนะครับว่าโปเกมอนหลายๆตัวเนี่ยมี ซี พี เพิ่มขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับส่วนบางตัวเนี่ย ซี พี ก็ลดหายไปบ้างเช่นกันนะฮะบางคนนะครับเก็บสะสมโปเกมอนกากๆเอาไว้หลายตัวนะครับไม่เคยได้หยิบออกมาใช้สักทีนะครับคราวนี้กลายเป็นว่าอ้าวค่า ซี พี พุ่งกระฉูดขึ้นมานะครับกลายเป็นมหาเทพไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ฟินกันไปนะครับซึ่งถ้าใครนะฮะได้ไปเช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ที่รายงาน status โปเกมอนล่าสุดเนี่ยก็คงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตารางอันดับค่า Max cp กันแล้วนะฮะว่ามันค่อนข้างที่จะขยับปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะข้อมูลในคลิปการจัดอันดับโปเกมอนธาตุต่างๆที่ผมเคยได้ทำไปก่อนหน้านี้นะฮะก็ถือว่าจะกลายเป็นข้อมูลในยุคบุกเบิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะมีการกลับมาอัปเดตแบบยกเครื่องกันใหม่อีกครั้งทั้งหมดแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงล่าสุดในตารางอันดับค่า Max cp ของโปเกมอนกันก่อนเลยนะครับว่า ยี่สิบ อันดับโปเกมอนที่เก่งกาจที่สุดในเจนที่หนึ่งเนี่ยจะมีโปเกมอนหน้าใหม่ขยับขึ้นมาติดอันดับกันกี่ตัวนะครับรวมถึงจะมาวิเคราะห์กันนะฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยน่าใช้งานมากขึ้นหรือว่าน้อยลงยังไงบ้างนะครับควรปั้นต่อไปหรือว่าเป้าหมายในการปั้นคืออะไรนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าหลายๆอันดับเนี่ยเป็นม้ามืดที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเมพได้ขนาดนี้แน่นอนนะครับเช่นเคยนะฮะมิวมิวทูแล้วก็โปเกมอนนกในตำนานทั้งสามตัวเนี่ยจะยังไม่ถูกนำมาจัดอันดับเหมือนเดิมนะครับจนกว่าจะมีการปล่อย patch ในอนาคตอย่างเป็นทางการนะฮะโอเคครับเราไปชมกันเลยฮะ เริ่มจากอันดับที่ ยี่สิบ กันเลยนะครับผมโปเกมอนนกดึกดำบรรพ์นะฮะที่เคยติดอันดับ top ของโปเกมอนธาตุหินแล้วก็โปเกมอนธาตุบินสุดโหดอย่างปูเทรานั่นเองนะครับก็เป็นโปเกมอนที่ถูกปรับค่า Max cp ให้สูงขึ้นนะฮะคิดเป็น ยี่สิ บสองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมปัจจุบันก็มีค่า Max cp อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปด แต้มนะฮะจากเดิมเนี่ยมีอยู่แค่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แต้มเท่านั้นเองนะครับ status พื้นฐานที่ถูกปรับขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะก็คือเรื่องของค่าพลังโจมตีนั่นเองนะครับผมที่ทำให้ล่าสุดโปเกมอนตัวนี้เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในสายโจมตีที่มีพลังโจมตีทะลุสองร้อยแต้มไปอีกตัวแล้วนะฮะซึ่งถึงแม้ว่า skill ต่างๆของปูเทรานะครับจะไม่ได้เป็นธาตุที่ตรงกับสายของตัวเองเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ด้วย damage ระดับนี้เนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่าควรค่าแก่การปั้นมาใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม อันดับที่สิบเก้านะครับผมแกงก้านั่นเองนะฮะ ก็เป็นโปเกมอนผีเพียงหนึ่งเดียวใน gen แรกนะครับที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีในครอบครองกันแล้วนะฮะหลังจากที่มีการจัดกิจกรรมฮาโลวีนที่เพิ่งผ่านมานั่นเองนะครับน่าจะมีกันหลายตัวด้วยแหละนะฮะปัจจุบันนะครับผมมีค่า Max cp อยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบเก้า แต้มนะครับจากเดิมแค่ สองพันเจ็ดสิบเก้า แต้มนะครับถูกปรับขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโปเกมอนตัวนี้นะฮะก็คือเรื่องของค่าพลังโจมตีพื้นฐานนะครับที่พุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจเลยนะฮะโดยถ้าวัดกันแค่พลังโจมตีอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้แกงก้านะครับกลายเป็นอันดับที่สามของโปเกมอนทั้งหมดใน gen แรกเลยทีเดียวนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับนะฮะ ใครที่ได้แกงก้าที่มีเซต skill ที่ดีที่สุดมาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าถึงเวลานะครับใช้งานโปเกมอนตัวนี้เป็นสายโจมตีกันแบบเต็มตัวแล้วนะครับผม อันดับที่สิบแปดนะครับผมโปเกมอนที่ติดอันดับ top ของธาตุน้ำแล้วก็ธาตุหินมาแล้วอย่างออมสตาร์นั่นเองนะฮะค่า Max cp เนี่ยล่าสุดถูกปรับขึ้นจาก สองพันสองร้อยสามสิบสาม แต้มนะครับกลายเป็น สองพันหกร้อยแปดสิบห้า แต้มแล้วนะครับผมถูกปรับขึ้นคิดเป็นอ่า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในเรื่องของ status พื้นฐานเนี่ยออมสตาร์ก็ถูกปรับให้โจมตีแรงขึ้นแล้วก็มีความถึกทนมากขึ้นด้วยนะครับถึงแม้ว่าโปเกมอนตัวนี้จะมีจุดอ่อนบ้างในเรื่องที่การเป็นธาตุหินผสมกับธาตุน้ำมาก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ได้เซต skill Water Gun แล้วก็ Hydro Pump มาเนี่ยก็ยังถือว่าสามารถนำมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่า Attack ของโปเกมอนตัวนี้ก็ทะลุสองร้อยแต้มไปอีกตัวหนึ่งแล้วนั่นเองนะฮะ อันดับที่สิบเจ็ดนะครับผมคราวนี้เป็นอดีตอันดับที่สิบของโปเกมอน gen ที่หนึ่งที่เคยติดอันดับ top ของทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุบินมาแล้วนะฮะตัวเอกที่เรารู้จักกันดีอย่างลิซาดอนนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าโปเกมอนตัวนี้จะถูกปรับค่า Max cp ขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ามันน้อยมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะฮะล่าสุดเนี่ยค่า Max cp อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบหก แต้มนะครับจากเดิม สองพันหกร้อยสอง แต้มนะฮะถูกปรับขึ้นคิดเป็น สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับจึงทำให้อันดับเนี่ยร่วงลงมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนจะน่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆลิซาดอนนะครับค่าพลังโจมตีพื้นฐานถูกปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่มาติดตรงที่ค่าพลังป้องกันเนี่ยถูกปรับลดลงซะงั้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็ลิซาดอนไม่ได้เป็นโปเกมอนที่ถืออะไรอยู่แล้วนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับด้วยประสิทธิภาพของ skill เอยพลังโจมตีเอยนะครับยังคงมีความคุ้มที่จะปั้นไว้ใช้งานกันต่อไปอยู่ดีนะฮะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับ อันดับที่ สิบหก นะครับผมหลายคนคงต้องร้องว่าเย็ดเคกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เป็นโปเกมอนที่ถูกปรับค่า Max cp ขึ้นมาแบบก้าวกระโดดอีกตัวหนึ่งนะฮะ Kingler นั่นเองนะครับค่า Max cp ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ แต้มนะฮะจากเดิมมีอยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม แต้มเท่านั้นเองถูกปรับขึ้นคิดเป็น ห้าสิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีดีแค่ค่า Max cp ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยถูก boost ขึ้นมาให้สูงมากเลยทีเดียวนะครับจนทำให้ตอนนี้นะฮะโปเกมอนปูกล้ามใหญ่ตัวนี้นะครับผมมีพลังโจมตีสูงเป็นอันดับที่ห้าของโปเกมอนทุกตัวใน gen แรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเย็ดเคอีกรอบหนึ่งนะครับ เล่าไปก็ขนลุกไปนะฮะถึงแม้ว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับจะไม่ได้มีเซต skill ที่ดีเด่นอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าได้เซต Metal Claw ของธาตุเหล็กนะฮะแล้วก็ถ้า X-Scissor มาเนี่ยก็สามารถนำไปใช้อัดกับโปเกมอนพืชโหดๆอย่างนัสซี่ได้แน่นอนนะครับใครที่เก็บแครบหรือว่าคิงเกอร์ที่มีค่า ไอ วี ดีๆเอามาไว้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณโชคดีแล้วนะครับ อันดับที่ สิบห้า นะครับผมเบโตเบตอนนั่นเองนะฮะอดีตโปเกมอนที่มีค่า Max cp สูงเป็นอันดับที่ เก้า มาก่อนตัวนี้นะครับล่าสุดก็ได้มีการปรับให้มีค่า Max cp เพิ่มขึ้นมา สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้า แต้มนะครับจากเดิม สองพันหกร้อยสอง แต้มนั่นเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงมากมายในเรื่องของ status พื้นฐานนะฮะถูกปรับค่าพลังป้องกันลดลงเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็ยังถือว่าเป็นโปเกมอนธาตุพิษล้วนๆนะครับที่ถือเป็นทางเลือกอันดับต้นๆอยู่ดีนะครับปั้นต่อไปได้นะฮะไม่เสียหายอะไรนะครับ อันดับที่ สิบสี่ นะครับผมคราวนี้เป็นม้ามืดจากอันดับ top ของโปเกมอนธาตุไฟฟ้านะฮะที่ถูกปรับให้โหดขึ้นมาทัดเทียมกับธาตุอื่นๆบ้างอย่าง Thunders นั่นเองนะครับผมโปเกมอนที่เป็นหนึ่งในสามของร่างพัฒนาจาก อี วี นะฮะถูกปรับเพิ่มค่า Max cp ให้สูงขึ้น ยี่สิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมล่าสุดจึงมีค่า Max cp อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ แต้มนะครับจากเดิมเนี่ยแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มเท่านั้นเองข่าวดีของ Thunders นะครับผมถูกปรับให้มีค่า status พื้นฐานดีขึ้นด้วยนะฮะทางพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับจากเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะตีเบาแล้วก็ค่อนข้างจะบอบบางไปนิดนึงนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าแหลมมากๆเลยนะฮะในการปั้นใช้งานต่อไปนะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะ อันดับที่ สิบสาม นะครับผม Lucky Number ของเรานะฮะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับผม เพราะว่าเป็นโปเกมอนที่หาง่ายนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยเคยรำคาญมันมาก่อนอย่างไคลอสนั่นเองนะฮะโปเกมอนที่เรารู้จักกันดีในชื่อภาษาไทยว่าปิ่นสีนั่นเองนะครับผม โปเกมอนแมลงกากาตัวหนึ่งนะฮะที่ชอบฟักออกมาจากไข่สิบกิโลเป็นประจำตัวนี้นะครับล่าสุดนะฮะได้ถูกปรับค่า Max cp ใหม่แล้วก็กลายร่างเป็นมหาเทพอีกตัวไปเรียบร้อยนะฮะจากเดิมนะครับผม Max cp จะอยู่ที่ สองพันหนึ่ ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มนะฮะ ตอนนี้กลายมาเป็น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แต้มเลยทีเดียวนะครับ ถูกปรับเพิ่มคิดเป็น สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่เด็ดจริงๆเนี่ยอยู่ที่ค่าพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ ตอนนี้ทะลุ สองร้อยสามสิบ แต้มไปแล้วนะครับ ขยับมาเป็นอันดับที่ หก ของโปเกมอนทุกตัวใน gen แรกเลยนะฮะ จากเดิมเนี่ยเป็นอาวุธลับในการปราบนัตซี่อยู่แล้วนะครับ คราวนี้นะฮะยิ่งถ้าได้เซตของโปเกมอนธาตุต่อสู้อย่าง Rock Smash แล้วก็ Submission มาด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการปราบคาบิกอนได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับปิ่นสีของเรานะฮะ อันดับที่ สิบสอง นะครับผมอดีตโปเกมอนที่มีค่า Max cp สูงเป็นอันดับที่ สาม อย่างวินดี้นั่นเองนะฮะก็เป็นโปเกมอนหมาไฟสุดโหดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถูกปรับค่า Max cp ให้ลดลงนะครับหรือว่าโดน nerf นั่นเองนะฮะจากเดิมนะครับที่มีค่า Max cp อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แต้มนะครับถูกลดลงมาเหลือ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า แต้มนะครับคิดเป็น ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงนะครับแถมค่า status พื้นฐานทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยก็ถูกลดลงด้วยเล็กน้อยนะครับก็เป็นอะไรที่อาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่กำลังปั้นวินดี้กันอย่างจริงจังนะฮะแต่ถึงยังไงเนี่ยวินดี้ก็ยังคงเป็นระดับ top ๆของโปเกมอนธาตุไฟที่ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากมายในการปั้นต่อไปนะครับผม อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับผมโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่ถูกปรับความโหดให้ก้าวขึ้นมาสู่จุดที่มันควรจะเป็นนะฮะฟูดินนั่นเองนะครับผมโปเกมอนพลังจิตที่ปกติแล้วเนี่ยในอนิเมะหรือว่าเกมเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับแต่พอมาเป็นภาคโปเกมอนโกเนี่ยดันไม่ค่อยเก่งซะงั้นนะฮะแต่ก็มาช้าดีกว่าไม่มานะครับล่าสุดนะฮะฟูดินก็ได้ถูกปรับค่า Max cp ให้สูงขึ้นถึง หกสิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับปัจจุบันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แต้มนะครับจากเดิมเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม แต้มเท่านั้นเองนะฮะสิ่งที่น่าตกใจมากที่สุดนะครับผมก็คือเรื่องของค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่ถูกปรับให้สูงขึ้นแบบ Miracle Alpha Super Megaton เลยทีเดียวนะฮะ จนทำให้ตารางอันดับโปเกมอนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดใน gen แรกเนี่ยตอนนี้ฟูดินคืออันดับที่หนึ่งแล้วนะครับผมแซงหน้าไคริวไปเรียบร้อยเลยนะฮะนะครับ ผมเองนะฮะที่ Evo เคซี่ในร่างแรกไปแบบเล่นๆนะฮะเปิด deck แบบขำๆไปเนี่ยตอนนี้นะฮะต้องมานั่งกุมขมับเลยนะครับแม่งโคตรเสียดาย candy เลยนะครับ อันดับที่สิบนะครับผมหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะกับโปเกมอนต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับของคาบิกอนตัวนี้นะครับไคริกี้นั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่มากนะครับแต่โปเกมอนตัวนี้ก็ถูกปรับค่า Max cp เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับจากเดิมเนี่ย สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แต้มนะฮะตอนนี้กลายเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แต้มไปแล้วนะครับถูกปรับขึ้นคิดเป็น สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะข้อดีของโปเกมอนตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของการปรับค่าพลังโจมตีพื้นฐานขึ้นมาพอสมควรนะครับจากเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะตีเบาไปนิดนึงนะฮะจริงๆมันก็ไม่เบานะครับแต่เราเอาไปตบคาบิกอนกันไงฮะมันก็เลยเหมือนตีไม่ค่อยเข้านั่นเองนะครับสิ่งที่น่าเสียดายมีอยู่เพียงอย่างเดียวนะครับก็คือเรื่องของค่าพลังป้องกันพื้นฐานที่ถูกปรับให้ลดลงเล็กน้อยนะครับซึ่งไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราต้องระมัดระวังในการต่อสู้มากขึ้นนะครับหรือว่าจะต้องดอชให้ดีๆนั่นเองนะฮะโดยรวมถือว่าไปต่อได้นะครับสำหรับไคริกี้นะฮะ อันดับที่เก้านะครับผมโปเกมอนไฟสุดโหดอดีตอันดับที่แปดอย่างบูสเตอร์นั่นเองนะครับหนึ่งในร่างพัฒนาจาก อี วี นะฮะที่ถูกปรับให้มีค่า Max cp สูงขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับจากเดิม สองพันหกร้อยสี่สิบสาม แต้มนะฮะเพิ่มมาเป็น สองพันเก้าร้อยสี่ แต้มนะครับผมถูกปรับขึ้นคิดเป็น สิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับสิ่งที่น่ายินดีที่สุดสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะก็คือเรื่องของการปรับเพิ่มค่าพลังป้องกันพื้นฐานให้สูงขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรื่องพลังโจมตีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะบอบบางไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้ใช้งานยากไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็โอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยบูสเตอร์ไม่มีข้อเสียอะไรเลยในการปรับ patch ครั้งนี้นะครับปั้นกันต่อไปได้เลยนะฮะ อันดับที่แปดนะครับผมอดีตโปเกมอนสุดโหดอันดับที่ห้านะฮะที่โดน nerf ไปอีกตัวหนึ่งนะครับนัตซี่นั่นเองนะฮะโปเกมอนที่ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์นะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมในช่วงที่ผ่านมาพอสมควรนะฮะใช้เฝ้ายิมก็ได้ตียิมก็ดีนะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็มี status ที่ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะคราวนี้ก็โดน nerf ไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากเดิมเนี่ยค่า Max cp อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต้มนะครับล่าสุดถูกปรับลงมาเหลือ สองพันเก้าร้อยสิบหก แต้มนะครับก็นิดเดียวจริงๆนะฮะรวมถึงนะครับพลังป้องกันพื้นฐานก็ถูกปรับลงเล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียหายอะไรมากมายนะครับเพราะว่านัตซี่ก็ยังเป็นโปเกมอนที่เน้นข่มคู่ต่อสู้ด้วย damage อันรุนแรงอยู่แล้วนะครับปั้นต่อไปได้เลยนะฮะ อันดับที่เจ็ดนะครับผมคราวนี้เป็นโปเกมอนหน้าใหม่ที่ขยับขึ้นมาติดอันดับอีกตัวหนึ่งนะครับโกโลเนียนั่นเองนะฮะก็เป็นโปเกมอนธาตุหินผสมกับธาตุดินนะครับที่ถูกปรับค่า Max cp ให้สูงขึ้น ยี่สิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับจากเดิมเนี่ย สองพันสามร้อยสาม แต้มนะครับกลายมาเป็น สองพันเก้าร้อยสิบหก แต้มเลยนะฮะซึ่งก็มาพร้อมกับการปรับค่า status พื้นฐานที่ค่อนข้างสมดุลด้วยนะฮะทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยก็ถูกปรับขึ้นมาพอสมควรนะครับจากแรกๆเนี่ยที่ธาตุหินอาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะฮะคราวนี้บอกได้เลยนะฮะว่าโกโลเนียเนี่ยจะกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับในการปราบโปเกมอนน้ำแข็งสุดโหดอย่างลาพลัสแน่นอนนะฮะผมเองนะครับก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้บอกเลยนะว่าโคตรฟินนะครับ อันดับที่หกนะครับผมก็เพิ่งจะพูดถึงไปเมื่อกี้เองนะฮะโปเกมอนน้ำแข็งยอดนิยมอย่างลาพลัสนั่นเองนะครับผมก็เป็นโปเกมอนเพียงตัวเดียวใน ยี่สิบ อันดับนะฮะที่ไม่มีการปรับเพิ่มหรือว่าลดค่า Max cp เลยนะครับคือเท่าเดิมหมดเลยนะฮะเมื่อก่อนเคยโหดมากเท่าไหร่นะครับมันยังคงโหดมากเท่านั้นนะฮะแล้วก็การตามล่าโปเกมอนตัวนี้ก็คงยังมีต่อไปแน่นอนนะครับ ก็คงไม่มีอะไรต้องพูดอธิบายมากนะฮะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เป็นทีเด็ดของหลายๆคนอยู่แล้วนะครับ อันดับที่ห้านะครับผมโปเกมอนหน้าเก่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับที่ถูกปรับค่า Max cp ให้ขยับมาหนึ่งอันดับนะฮะ Showers นั่นเองนะครับผมโปเกมอนน้ำที่เป็นหนึ่งในร่างพัฒนาจาก อี วี อีกแล้วนะฮะจริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวที่โหดที่สุดในสามตัวแล้วนะครับผมล่าสุดนะฮะ Showers ได้ถูกปรับให้มีค่า Max cp เพิ่มขึ้นมา สิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่า สองพันแปดร้อยสิบหก แต้มนะครับกลายมาเป็น สามพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต้มเลยทีเดียวนะฮะแถมค่า status พื้นฐานเนี่ยยังเพิ่มขึ้นมาทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันด้วยนะครับก็ยังถือว่าครบเครื่องเช่นเคยนะฮะสำหรับโปเกมอนที่หาง่ายปั้นง่ายแล้วก็สารพัดประโยชน์ตัวนี้นะครับผม อันดับที่สี่นะครับผมอีกหนึ่งโปเกมอนหน้าเก่าที่ถูกปรับให้โหดขึ้นแบบสมน้ำสมเนื้ออย่างเกราดอสนั่นเองนะฮะโปเกมอนน้ำผสมกับธาตุบินที่คร่ำหวอดในการใช้ skill ของโปเกมอนมังกรได้ตัวนี้นะครับถูกปรับเพิ่มค่า Max cp ขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะฮะจากเดิม สองพันหกร้อยแปดสิบแปด แต้มนะครับกลายมาเป็น สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด แต้มเลยทีเดียวนะฮะถูกปรับขึ้นคิดเป็น ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่โดดเด่นเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงขึ้นด้วยนะฮะก็คิดว่าจะมาทดแทนในส่วนของ skill โจมตีปกติของโปเกมอนตัวนี้นะครับที่เหลือแค่ธาตุ Bite นะฮะที่ไม่ตรงกับธาตุหลักนั่นเองเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะทำให้หลายๆคนมีกำลังใจในการเก็บ สี่ร้อย candy กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันดับที่สามนะครับผมคราวนี้เป็นม้ามืดที่สุดในการอัปเดต patch ใหม่ในครั้งนี้แล้วนะฮะโปเกมอนที่รูปร่างภายนอกเนี่ยดูดุดันแล้วก็น่าจะโหดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับไซดอนนั่นเองนะฮะโปเกมอนที่ถูกปรับค่า Max cp ให้สูงขึ้นคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับจากเดิมเนี่ย Max cp อยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม แต้มนะฮะจะเพิ่มมาเป็น สามพันสามร้อย แต้มเลยนะครับผมแถมไฮไลท์เลยก็คือค่า status พื้นฐานทั้งพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยก็เพิ่มมาแบบพุ่งกระฉูดแบบสุดๆด้วยนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้นะฮะจนกว่าจะมีการอัปเดต patch ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับจะกลายเป็นสายโจมตีที่ได้รับความนิยมในการใช้ปราบคาบิกอนแน่นอนนะครับเพราะว่านอกจากความแรงแล้วก็ความถึกที่ได้มาแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ skill โจมตีปกตินะครับที่มีโอกาสได้ท่า Rock Smash ของสายต่อสู้มาใช้ด้วยนั่นเอง อันดับที่สองนะครับผมโปเกมอนที่ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะครับเพราะว่ายังคงเป็นตัวเดิมนะครับผมพี่หมีสุดโหดคาบิกอนของเรานั่นเองนะครับเห็นระดับ top หลายๆตัวโดน nerf กันไปบ้างนะฮะแต่โปเกมอนตัวนี้กลับมีการปรับค่า Max cp ให้สูงขึ้นซะงั้นนะฮะจากเดิมนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง แต้มนะครับกลายมาเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบห้า แต้มนะฮะถูกปรับเพิ่มขึ้นคิดเป็น แปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเรื่องค่า status พื้นฐานที่สุดยอดอยู่แล้วเนี่ยก็ยังคงถูกปรับขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับแหมนี่คิดว่าจะให้ยิมมีแต่คาบิกอนกันเลยหรือไงนะครับในอันตินะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะครับไม่มีข้อเสียใน patch นี้เลยนะฮะซึ่งถ้าใครที่ล่าคาบิกอนอยู่นี่ก็ล่ากันต่อไปนะครับผมคุ้มฝุดๆแน่นอนนะฮะ เอาละครับผมก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรากันแล้วนะฮะก็เช่นเดียวกับอันดับที่สองนะครับโปเกมอนหน้าเก่าที่ยังคงเก๋าที่สุดในการเฝ้ายิมอย่างไคริวนั่นเองนะฮะโปเกมอนมังกรที่ถูกปรับค่า Max cp ให้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเพิ่มมา สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับจากเดิม สามพันห้าร้อย แต้มนะฮะล่าสุดกลายเป็น สาม พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต้มแล้วนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ status พื้นฐานด้านพลังป้องกันนะฮะที่ถูกปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะส่งผลถึงความถึกในการถูกโจมตีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถึงยังไงนะฮะก็ยังแลกมาด้วยการปรับเพิ่มค่าพลังโจมตีขึ้นมาทดแทนนะครับผม โดยรวมแล้วถือว่าตำนานก็ยังคงเป็นตำนานต่อไปนะฮะยิมแถวบ้านผมก็คงจะมีแต่ไคริวเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ยคิดแล้วเหนื่อยนะฮะ โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ ยี่สิบ อันดับโปเกมอนหลังการปรับสมดุลค่า Max cp ล่าสุดนะครับผม สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะจากการอัปเดต patch ในครั้งนี้นะครับผมคิดว่าทาง Niantic Lab เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพยายามปรับสมดุลความโหดของโปเกมอนแต่ละตัวนะครับให้อ่ามัน make sense แฟนๆโปเกมอนในเวอร์ชั่นก่อนมากขึ้นนะครับ เช่นพวกฟูดินเอยหรือว่าไซดอนเนี่ยก็จะกลับมามีบทบาทที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะเป็นไปได้นะครับว่า patch นี้อาจจะเป็นการปูทางไปสู่สมดุลใหม่ในโปเกมอน gen ที่สองนั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ยกเครดิตให้กับเว็บไซต์ The Silk Road ด้วยนะฮะที่ได้อัปเดตตาราง Spreadsheet ค่า status อัปเดตใหม่ล่าสุดมาให้เราได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะฮะถ้าใครที่อยากจะตรวจสอบข้อมูล status ของโปเกมอนตัวไหนก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันเช่นเคยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารแล้วก็สาระใหม่ๆในเกม Pokemon Go ได้นะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายฮะ